안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็มาอัปเดตเรื่องของ aespa ที่แฟนๆเนี่ยรอลุ้นกันอยู่นะครับว่า aespa นั้นจะเข้าร่วมเทศกาลภาพยนตร์นานาชาตินะครับที่เมืองคานส์ที่จัดขึ้นเป็นครั้งที่ เจ็ดสิบหก จริงๆ หรือเปล่านะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวออกมา แล้วก็ลุ้นอย่างใจจดใจจ่อเลยเพราะถือว่าจะเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญเลยนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่เขย่าวงการมากๆเพราะว่าไอดอลศิลปินจากวงการ k-pop นั้นจะเข้าร่วมงานเทศกาลภาพยนตร์นะครับแถมเป็นงานเทศกาลภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่อลังการมากๆอย่างเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานส์นั่นเองนะครับครั้งนี้จัดขึ้นก็เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบหก แล้วด้วยล่าสุดนี้ เอส เอ็ม ได้ออกมา confirm อย่างเป็นทางการแล้วนะครับโดยประกาศออกมาบอกว่า aespa นั้นเนี่ยจะได้เข้าร่วมเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติครั้งนี้ที่เมืองคานส์จริงๆในงานครั้งนี้เนี่ยก็จะจัดขึ้นในเดือนพฤษภาคมที่ใกล้จะถึงนี้แล้วนะครับเข้าไปในสถานะของทูตระดับโลกอย่างโชพาดนั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นคนที่สนับสนุน support เทศกาลหนังเมืองคานส์ในฐานะของพันธมิตรนั่นเองนะครับแถมยังอยู่ด้วยกันมายาวนานติดต่อกันเนี่ยเป็นปีที่ ยี่สิบหก แล้วด้วยซึ่ง aespa นั้นก็จะเข้าร่วมงานครั้งนี้นะครับในฐานะของ Global Brand Ambassador of Chopard นั่นเองแถมยังเป็นทูตจากเกาหลีนะครับคนแรกวงแรกเลยที่เข้าร่วมงานเทศกาลหนังสุดยิ่งใหญ่ที่เมืองคานส์ครั้งนี้ด้วยนะครับ aespa นั้นเป็นกลุ่มแรกเลยที่ได้เข้าร่วมและก็ไปแบบยิ่งใหญ่อลังการในฐานะของ Global Brand Ambassador ของ Chopard นั่นเองช่วงนี้เนี่ยงานชุกงานชุมมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเทศกาลหนังเองหรือว่างานเทศกาลดนตรีเองก็ตามซึ่งฝั่งอินเตอร์นั้น aespa คือเดินสายเข้าร่วมงานกันรัวๆเลยแฟนๆทุกคนดีใจกันหรือเปล่านะครับกับก้าวที่เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆแบบ next level เลยของสาวๆ aespa มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับแล้วก็ชื่นชม aespa กันมารอดูกันดีกว่านะครับว่าในวันงานนั้นสี่สาวของเราจะมาในลุคไหนจะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนหรือว่าจะไปโชว์ความเมตาเวิร์สเนี่ยที่งานเทศกาลหนังเมืองคานส์รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็แวะมาอัปเดตเรื่องราวของ aespa กับงานหนังเมืองคานส์ที่ เอส เอ็ม นั้นออกมายืนยันแล้วว่า aespa ทั้งสี่คนเข้าร่วมจริงๆนะครับมารอดูกันได้เลยรับรองว่าครั้งนี้เนี่ยจุใจแน่นอนนะครับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง